ซอนะครับซอมีสองอย่าง อันนี้ที่ครูถืออยู่นี่คือซออู้นะครับซออู้ส่วนที่ของหนูที่อยู่ทางด้านนี้เขาเรียกว่าซอด้วงนะครับ สิ่งที่มีเหมือนกันนะครับ คือคันชักอะไรลองถูกลองพูดนะครับคันชักลองหยิบขึ้นมา ลองเอาออกจากด้านบน มือขวาจะจับคันชักไว้นะครับ มือขวาจะจับคันชักไว้เอาวางไว้ที่บนกระโหลกเลยลูก วางที่บนกระโหลกซอเลย ถ้าซออู้เอียงนิดนึงเอียงมาข้างหน้านิดนึงนี่คันชักอยู่ข้างในยัง ซอด้วงคันชักอยู่ข้างในยังลูกเดี๋ยวเราจะสีออกสายในก่อนนะครับ ค่อยๆปล่อยคันชักออกมาตรงๆตรงๆเป็นแนวนี้นะขนาดนี้นะขนาดกับพื้น1 2 3หยุด ได้ยัง อันนี้คือสีออกแล้วต่อไปสีเข้าง่ายๆดันกลับไปที่เดิมให้ขนาดกับพื้นนะลูก1 2 3สีเข้าสีเข้าต่อไปลองสีสายนอกสายนอกคืออยู่นอกตัวนะลูก สีออกก่อนพร้อมยังพร้อมนะครับ1 2 3หยุดไอซออู้คือเสียงโด
สายในซออู้คือเสียงโด
สายนอกซออู้คือเสียงซอน
สายนอกซออู้คือเสียงซอนในซอด้วงคือเสียงซอน
นะ ใช่ครับสายนอกซอด้วงคือเสียงเร
สายนอกซอด้วงคือเสียงเร
นะสีอยู่ในท่าเตรียมท่าเตรียมคือชักออก พร้อมนะ เสียงอะไรสายในคือเสียงอะไรลูกเสียงซอนนะชักออก1 2 3หยุด ค้างไว้ค้างไว้ ต่อไปสายนอกคือเสียงอะไรเรนะทีนี้สีเข้า1 2 3สายในคือเสียงอะไร ซอนสีออก1 2 3สายนอกคือเสียง สีเข้า1 2 3หยุดต่อไปสีเข้า1 2 3ดูคันชักเราด้วยดูคันชักเราด้วย คันชักเราเสมอกับพื้นไหมนะให้ขนานกับพื้นไว้ ห้าม ยกขึ้นหรือแทงลงนี้นะ เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับคุณภาพเสียงด้วยนะครับ ต่อไปสีสายนอก สายนอกนะครับสายนอกที่อยู่นอกตัวเรานะครับ สีออกนะครับ1 2 3หยุด เวลาเราสีให้ชิดกับกระโหลกซอนะครับอย่าเหินคันชักอย่าเหินขึ้นมา